ก็คือระหว่างที่เขาดูคลายแมทดูบอลอะไรเงี้ยเราก็จะเชื่อมต่อกับ YouTube
ใช่
แล้วก็เปิดเพลง
เปิดไปเลย โอ้โหถอดไปห่างขายาวใช่ไหม อ่ะ อ่ะ
อะไรอ่ะ
รีโมทดูนะ
อะไรเธอไปดูรีโมทเหรอ
เปล่า ตัว อี บุ๊บ
อุ๊ย
เอา โอ้ย
โอ้ยทุบเป็นทีวีหลังนู่นเลย
ลุก บอลแม่งหลัก โอ้ย หงุดหงิดว่ะ
หงุดหงิดอะไร
ไป วิ่ง เนี่ยเธอเล่นโทรศัพท์อ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเปิดอ่ะเปิดดูอ่ะ
เฮ้ย
อะไร สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel New Day นะคะวันนี้นะคะเราก็มาสองคนนะคะทุกคนพี่เต้ยไปไหนนะ พอดีว่าน้ำที่บ้านหมดนะคะแล้วพี่เต้ยก็เลยซื้อน้ำให้วันใหม่นะคะแล้วก็วันนี้
น่ะ
มีแผนดูบอลนะคะทุกคนคือวันนี้มันมีแมตช์แดงเดือดนะคะระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูนะคะทุกคนแต่ว่าพูดถึงอะไม่ต้องดูก็รู้ว่าใครชนะ
เนี่ย
แมนยูแน่นอน
ครับ
เฮ้ย ก็คือวันนี้พี่เต้ยจะดูบอลตอนตีสองนะคะทุกคนแล้ววันใหม่กับพี่บอมอะก็เลยคิดแผนที่จะมาแกล้งนางนะคะโดยการที่เราทำอะไร
เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่าน
เชื่อมต่อโทรศัพท์กับทีวี
ทีวีในห้องที่เขาจะดูบอล
ก็คือระหว่างที่เขาดูคลายแมทดูบอลอะไรเงี้ยเราก็จะเชื่อมต่อกับ YouTube
ใช่
แล้วก็เปิดเพลง
เปิดไปเลย ปั่นนะครับ
บอกเลยว่าคลิปนี้เราเตรียมตัวโดนคนหัวร้อนแน่นอนเพราะว่าพี่เต้ยเป็นคนที่จริงจังกับบอลมาก
น่าจะร้อนแหละ ใช่ใช่หาเรื่องให้เรา
นั่นน่ะ ไม่ทำดีไหมเรา
ทำ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูนะคะระหว่างสองแสบมันเจอกันนะคะพี่เต้ยจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้วันใหม่ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้วันใหม่ขิดนะคะทุกคนฝากกระทืบพี่เต้ยด้วยนะคะทุกคน
อ่า
เฮ้ยเธอดีดีดี
เอา โอ้โหถอดไปห่างขายาวใช่ไหม อ่ะ อ่ะ
อะไรอ่ะ
รีโมทดูนะ
อะไรเธอไปดูรีโมทเหรอ
เปล่า วัด
ใครเปิดเพลงดัง
มันเชื่อมโทรศัพท์เธออยู่เปล่าเธอดูอะไรหรือเปล่า
บ้าไม่ได้ดู
เรากดไม่ได้
ฮะ
เฮ้ย เธอเชื่อมอะไรไปบ้าง
ไม่ได้เชื่อมเนี่ย
ของไม่ได้เปิดบลูทูธได้เปิด อะไรวะ
ตลกว่ะหนังซีมันต้องถอนซะแล้วอ่ะ
อะไรวะ iPad เปล่า
เออเอ้ยแบบมันแบตหมดไม่นำเป็นสักที
เออตึงจัดอะ
หมายถึงแมนยู
มึงอะ เธอจะชวนคุยดิสวย
สวย
รู้จักมั้ง
ไม่รู้จักรู้จักแต่ซาร่า
ไป ไปไปไป เชี่ยอะไรอ่ะ เธอ iPad อยู่ไหนเปิด iPad ดิ โอ้ตาย
มันเป็นอะไร
มัน มันมาเองอ่ะมันเข้าไป YouTube อ่ะ
ไอ้รีโมทโดนหรือเปล่า
มันกดกลับไม่ได้ เนี่ยรีโมทกดไม่ได้เลย
อ๋อ
เฮ้ย
มันเชื่อมกลับอะไรข้างนอกหรือเปล่า
เออ มันเชื่อมต่อ
อ้าวมันกลับมาแล้วนั่นไง
เอออะไรของมันวะ
ไม่ได้ดูเป็นหรอก
งุนงิดแล้วเนี่ยเอาโทรศัพท์มาวางไว้ข้างหน้า
โทรศัพท์อะไร
ของคนนะ
อ้าวแล้วเขาจะเล่นอะไรล่ะ
เธอก็ปิดบลูทูธด้วยดีเวลาเล่นน่ะ
ปิดแล้วไม่ได้เชื่อมเลยเนี่ย
มึงจะเสียงดังทำไมล่ะพลิกละ ตัว อี บุ๊บ
อุ๊ย
เอา โอ้ย อะไรเนี่ย
อะไรแรงตังแต่
เฮ้ยเธอจะว่ามันแกล้งเธอ
แกล้งอะไรเอาไปดู
คนได้มันดูบอลเล่นนานๆทีมาเล่นทีนึง
มันอยากให้แบบว่าเธอแบบคลายเครียดหรือเปล่า
โอ้เธอไม่มีตลกนะเนี่ย เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นางมองไปไหน
ไม่รู้เขาบอกว่าออกไปซื้อน้ำข้างนอกอ่ะ
นี่กูจะได้ดูไหมดูแม่งในแพดก็ได้วะ เอ้า
กำลังเต้นมันๆเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย เธอว่า หงุดหงิดว่ะ
หงุดหงิดอะไร
ไป วิ่ง เนี่ยเธอเล่นโทรศัพท์อ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเปิดอ่ะเปิดดูอ่ะ
เฮ้ย
อะไร ยังไม่ทำอะไรเลย
ก็เธอกดโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้ไม่เชื่อวางไว้ดิ
เอาไปดูอ่ะ มันต้องหงุดหงิดอะไรเบอร์นั้นเลยไง
ก็มันเตะครั้งเดียวไง
แล้วมันมีแมตช์เดียวไง
เออมันแมตช์สุดท้ายแล้ว แล้วไม่ก็กดไม่ได้อีกอ่ะ เออ เอาไงอ่ะ
โอ้ยทุบเป็นทีวีหลังนูนเลย
ลุก บอลแม่งหลัง โอ้ย ไม่ดูแม่งแล้วปิดชักปลั๊กออก
หนังมันก็มาแล้วรีโมทมันค้างหรือเปล่าทำไม
ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวดับอ่ะเธอ เธอเธอไม่ต้องกดโทรศัพท์อะวางเลยให้ขอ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 ดูจบก่อนเดี๋ยวจบครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเขาเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยวนดูเลยอะ
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แมตช์อื่นก็ไม่เห็นเป็นเพราะแมตช์อันนี้เป็นนะแมตช์แดงเดือดเป็น
รีโมทเสียแล้วก็มาโทษหนู
ก็พี่ไม่รู้ก็เห็นเธอเล่นโทรศัพท์อ่ะ
พี่โวยวายเกินไปรู้ตัวไหมโวยวายเกินไป
เอาก็พี่จะไปรู้ไหมล่ะ เนี่ย เนี่ย ก็ดูดีเนี่ยอ่ะพี่ทำอะไรเนี่ย
แล้วหนูทำอะไรอ่ะหนูเล่นเฟซบุ๊กอ่ะ
ก็ดู
เอ้า
เธอเอาดีๆดี
หนูทำอะไรยะหนูเล่นเฟซบุ๊กเนี่ยพี่เต้ย
ขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะขอดูเถอะ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
แกล้งอะไรหรือเปล่าดีๆ
ไม่ได้แกล้ง
ผมอ่ะ ก็ละเลงต่องแต่งก็พรศักดิ์สองแสงผมอ่ะ
ได้อะไร
ให้หน้าก็สองแสง
อะไร
ของแท้ผมอ่ะ
เอ้าเพลงสนุก
วางแผนอยู่กลางแดด
ว่าแล้วว่าแล้ว
ผมอ่ะ
ปิดจะดูบอล
เมื่อ
จะดูบอล
ต่อหนูอนุญาต
กูปวดหัวกูปวดหัว
กูดู iPad กันแล้ว
ตัวกับแอบตัว มันเกิดสมกันตัว
เตะบอล
หาตัวหรือ
โอ้โหเอ้ยกำลังกำลังดูบอล
เวอร์ เวอร์เวอร์เวอร์
แบบมันแมตช์แดงเดือดเบอร์อะไรล่ะมันแมตช์เดียว
เวอร์เกินไปอ่ะงั้นก็อยู่คนเดียวไปเลย
ไปนี้ ขอดูแค่แมตช์เดียวนะทำไมต้องมากวนกันนะ
เอออย่าดูดูไปเลยอยู่คนเดียวไปเลย
iPad รหัสอะไร โอ้ย iPad รหัสอะไร
รหัสอะไรก็หาเองดิ
เอาเขามาบอกนี้แล้ว
หาเองดิ
แล้วสรุปทีวีไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครที่ติดตามช่อง Newday นะคะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
มันใช่เวลาทำคลิปไหมเนี่ย
Everybody shake it, baby.